สวัสดีจ้า อยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ ค่ะ มาดูเนาะเช้านี้ทีมงานช่างเนาะค่ะ ลุยมือลงมือเทพื้นเนาะค่ะเนาะ ลงมือเทพื้นมือนี่
เอาอย่าง
เทพื้นห้องครัวของป้าสุใจเนาะค่ะเนาะ
ไป
ค่ะ ส่วนป้าสุใจก็ จักจักมะละกอเมนูเที่ยงลาบโงเขียวเพิ่นว่า ลาบโงเขียวมื้อเที่ยง ก่อนสิลงมือทำกา ต้องโดบด้วยกาแฟซะก่อนได้จังมีแฮงเพิ่นว่า
เอาธรรมดาต้องดูซะก่อน
<laughs>
คาเฟอีนเนาะ แต่มันมีแต่เอ็มร้อยเนาะเดี๋ยว มื่อนี้ไปซื้อของอันนั้น อันนั้นก็จะซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้จะแพ็ค แต่แต่ติดหนีเขาดอก กับ โคกอก วันนี้แหละไปเอาไปซื้อมา
นี่เนาะค่ะมื้อนี้จะเทพื้นเทพื้นตรงนี้ โอ้เทจนสุดพุ่นเลยตัวนี้
อืมสุด ให้มันสุดไปเลย
นี่ค่ะ
แล้วก็แล้วเมื่อไรจะเทข้างข้างหลังบัดนี้เทจาน นั่นใส่ค่ะ ปีที่แล้วนี่หู้แล้ว
เท เทพื้นไว้ตอนเช้านะคะ แล้วก็จะได้ไปก่อก่อตรงนู้นต่อเนาะค่ะก่อตรงต่อ
อย่าไปได้อย่าไปได้
ค่ะ ช่างเทิดเพิ่นก็ต่อเข้าแบบเนาะค่ะ
เหรอ
เข้าแบบอันนี้จะเทความหนาคือ
เดี๋ยว เทปูนใส่หัวได้ปากกาเอ้ย
จักเซนนี่สิบบ่
มาบุญรอดมาแม่ลูกมาแม่ไปลูก
สิบหรือแปด ค่ะ สิบเซนเนาะค่ะเนาะ ปูนประมาณสิบลุนี่แหละ สิบลุอยู่แม่นบ่นี่ <laughs>
เออ
<laughs> ช่างศักดิ์
เอาอัดให้เต็มที่ซะก่อน
มื้อนี้เป็นคนขับรถได้เนาะช่างศักดิ์ช่างศักดิ์เนาะ ได้เบอร์ขับขี่
อืม
<laughs> ตอนนี้เพิ่นติดไฟแดงอยู่เนาะค่ะติดไฟแดงก็เลยขับมายังมิได้
ปูนนี่เขาเอ็ดมาจากเพิ่นเลยนี่
<laughs>
ฮะ เนี่ย
ปูนผสมมันเลย
เนี่ย
ปูน หินปู
ค่ะ
ก็หินนั้นนั่นเด้หินนั่นเด้หินที่เอามาเทพื้นนี่เด้
น้องคิงเนาะค่ะน้องคิงช่างเทิดช่างศักดิ์เนาะค่ะมื้อนี้เมื่อวานนี้เพิ่นหยุดเพิ่น
หิน
เขาก็ไป
ว่า พาผู้สาวไปเพิ่นก็เมื่อวานนี้พาผู้สาวไปเพิ่น
เขาก็หมดแหละ
ไปเที่ยวไปเที่ยว
โอ้พาผู้สาวไปเที่ยวเพิ่นว่า
เห็นบ่มันมีอันลงโม่หินมาเห็นเหรอ
อ๋อที่อยู่อัน อยู่ทางมาบ้านเฮานะบ่
เออโม่หินที่ว่าอันหินให้ละเอียดค่ะ เด็กหินอันนี้แหละ
โลง โลงปูนอยู่ด้วยอันนั้นนะวะ
เออ เนี่ยหินอันนี้แหละหินที่เอามาเทพื้นเนี่ย หินอันนี้แหละพระเจ้าระเบิดมา เรียบร้อย ผู้หนึ่งก็ดึงแต่ตัวเออเราไปอยู่ ไปดึงแห้งๆแล้วเททับผู้อันนั้นผู้ดึง <laughs> ใช่ทับกัน พี่ราวันบอก
นี่ค่ะมื้อนี้มีเครื่องโม้เลยค่ะ เครื่องโม้ปูนมื้อนี้ ใช้ปูนหลาย ต้องใช้พลังงานเครื่องโม้
ตั้งซัก เยอะไข่เตอร์น้ำละ
ว่าวก็ว่าวเดี๋ยวเนาะเอาไปสร้าง
เป็น
เป็น
เอานับปานหัน
อัน เพราะว่าส่วนมากเขาสีใส่ซีเพกคนเนาะ
ง่าย
กันลายๆฮะ
นี่ค่ะมื้อนี้
ครับ
โอ้โม้ปูนอันยี่ห้อนี่ใครยี่บ่
วัยรุ่นเนี่ยเนาะ วัยรุ่นเว้ย
โม้ปูนยี่ห้อนี้ไม่ได้ใช้ไฟเด้
อืมไม่ใช่ไฟ
น้ำมันก็ไม่ได้ใช้
ใส่แต่กาแฟ
<laughs>
หนึ่งแรงคน
ใส่พลังงานคนโดยตรง ของเฮ็ดใส่เหล้าเห็ด ยายเบิ่งประจำ
นี่ค่ะ
มันนี้แม่นมันลิ้นลมได้นั่นนะ
ซักบ่ฮึ
มันสายตามันสอดส่องหาเหยื่อได้หันน่ะ
นกเป็นอะไรสั่งซักว่า นกเป็นอะไรเพิ่นว่า
มันหาเหยื่อไม่เห็นแล้วมัน
นกมันเล่นลง
นั่นนั่นไปแล้ว
ก็ไป
ไป
แล้ว
พุ่นละ
แล้ว
ถ้ามันเห็นเหยื่อมันก็ปิ้วลงจับเอาเลยแล้ว
จับแล้ว
แม่นเหรอ
เนี่ย
ป้าบ่เข้าใจ
เพิ่นลิ้นล้ม
อ๋อ แม่นสิ
เยี่ยสายตาเยี่ยว
บางเทื่อก็สองสาม
ผีไปจิ
มันบ่ย่านดอกหวะผีก็ได้
ค่ะมื้อนี้ช่างซักเพิ่นเป็นเป็นตำแหน่งเนาะค่ะเนาะ
เรื่องบอกว่า โอ้ยคันมากันบอก
เป็นคนขับรถเนาะค่ะมื้อนี้เพิ่นเป็นคนขับรถ
ให้ลูกให้หลานอยู่โต๊ะอยู่ได้เด้อแต่ดอกมา ลูกบ่ได้
ได้เบอร์ขับขี่เด้มื้อนี้
เฮ็ดหยังได้ อันนั้นเด้ มาดีเด้ออยู่ดี
ค่ะ
อ่าตอนนี้มาทางปานกลาง
เด้อ ว่า มาช่วยกันเจ้าเลยหมาหั่นบ่เฮา
เทพื้นนะคะมื้อนี้เทพื้นเสร็จก็
โอ้ยอยู่ก่อน
รอพื้นแห้งก็มาทำตรงนี้ต่อเนาะค่ะมาก่ออิฐขึ้นเนาะค่ะก่ออิฐตรงนี้แล้วก็ตรงขอบ
อยู่ก่อนเฮาประจำแล้วนี่ทางนี่ เดี๋ยวมันเฮา ก็บ่มีไผ
นี่ค่ะ ตั้งประตูนี้เนาะค่ะ
นี่มากล้วยน้ำว้านี่ตัวกัน
แล้วก็จะตั้งวงกบประตูโอ้ยหน้าวงกบหน้าต่างตรงนี้นะคะ
กับหมาน้อย
ช่างเทิดเพิ่น
ประจำ
จับระดับไว้เรียบร้อยแล้วช่องนี้เนาะค่ะ
มือเจ้าจับหนูมาเรียบร้อย หมาน้อย
มันลักหมาไปสิ
ไปข้ามหนูมายัง ดิ้นกระเดวกระเดวอยู่กล้วยน้ำว้า
ค่ะดูบรรยากาศของ
ล็อกคอเลยโยนที่เงียบเลย
ทีมช่างทำงานไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ
อ้าวบอกอันนี้ว่า ประมาณเจ็ดโมงครึ่งเลยกำลังกินข้าวอยู่ข้าว
ไปแล้วสั่งซักไปแล้ว
ไปได้อยู่ตอนเนี้ยแต่ว่าไปฮอดพุ่นจักสิฮอดบ่ฮอด
<laughs>
ทอดใจ
ฮอดกระบะ
อ๋อ
โอ้
เอาแม่ดึงแม่ดึงแม่
สอบเป็นก้อน
ดึงแม่
วันนี้อันยับเข้าไปแน่ที่ว่าจะได้
ดึง เพราะตรงนั้นตรงนั้นมันดินอ่อน
จับจุด ก็ นี่ไปเลยข้างล่างก่อน
มันขึ้นมาทางเทิงไม่ได้หรอ
ไม่ไม่ ใส่
โอ้เป็นทั้งคนขับรถเป็นนั่นทั้งโม้ปูนตัวนี้
มือสามเหลี่ยมเห็นปาดให้พักเด้อ
ครับแล้วครับรถเบนซ์บ่ได้สีแดงกู
เออได้ถือควันมันวะ มันจะไปติดมากระจกนี่ ก็คือเทือกฟ้าใครยังจะมาติดเนาะ
จกอันนี้นะคนดีดีเด้
ไม่มาเอา
มันมันหนักแล้วมันมันอันนั้นดี
มันจะ ดีอยู่ดิ
เออ
มันหนัก
หายเลย
เจ้าเฮ็ด
ใช่ใช่
เออบ่ได้ให้อันเสื้ออันเสียมใหญ่นี่มันหักเราเห็นบ่
นั่น มึงกับย่างน้ำหลังกูเว้ย
อันนั้น เขาเจ้ายืมเดี๋ยวจังเสื่อมก็ได้
มึงคนละฟังใช่หรอกมันแม่น เออกูจะฟังเนี่ยมึงจะฟังนั่นใช่หรอกโอเค
อันเขาเจ้ายืมไปแล้วเขาเจ้าเรียนหักแล้วเสื่อมบ่ดีหั้นนะ
กูคนมากกูคนไปสินะ
เอาน้ำนี่ปะ
นี่ค่ะ การทำงานของทีมช่างเนาะค่ะกับประมาณนี้เนาะค่ะ
พอยายมางัดดินซื้อกระหัก โอ้ย
มาฮอมาถึงหน้างานก็ยึ่งยั่งยึ่งยั่ง
ห่วย ออกบัตรหมดเลย
<laughs> ไปว่าเผือเนาะยึงยั่งยึงยั่ง
เออ อันงัดเอาต้นบักพริกพอมาเกียนน่ะนะ
นี่ค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะฝากกดไลค์
บักพริกก็บ่ค่อยได้ใช้งานหรอก
กดแชร์ กดติดตามและฝากชมคลิปจนจบคลิปด้วยนะคะ
ส่วนมากมีแต่บักจก
ค่ะ ขอให้สุขภาพ
เพราะว่างัดเธอเดียวแล้วหักซับ
ของทุกท่านแข็งแรงร่ำๆรวยๆทุกๆท่านคิดสิ่งใดสมดังปรารถนาจ้า
ไปงานเอาต้นบักพริกไปปลูกบิดหน่วยมาหมดละ
เอาไปทิ้งทำไม จะได้ได้คนที่เก่าหั่นล่ะ เออ ว่าไปเคลียร์ไป
เอาคันคนบ่คนแม่นไผสิคน
เคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไป
ฮะสร้างสะ
คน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 
ขวดไปเออขวดไปขวดเห็นเบิด
<laughs> ก็คนต่อคนเนาะ <laughs>
ขวดมันหลอนได้ไหมฟัง เอาไป มันจะติดกับข้างล่าง
ขะลนขะลน